นเวทีเลยนะครับ
เดี๋ยวขอเสียงกองเชียร์ทีมที่ 6 นะครับ ทีมแซ่บเสดิร์ดณโป่งเปือยครับ อ๋อ
โอ้ยอยู่ด้านข้าง
มีทุกทิศทาง มีทุกทิศทางเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วครับผม
ถ้าทีมงานพร้อมแล้วนะครับ ถ้าผู้เข้าแข่งขันพร้อมแล้ว ขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะครับ ผมมาเตรียมความพร้อมด้านบนเวทีได้เลย
นี่ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณมากครับไม่ทราบว่าเป็นน้ำอะไรครับผม
ครับ น้ำอะไรครับคุณแม่
ตะไคร้กับน้ำมะกรูดจ้ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณมากคร บ เดี๋ยวผมขออนุญาตหลบทางให้กับทางผู้เข้าแข่งขันทีมอำเภอเมืองนะครับ
พร้อมนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมแซ่บเสด็จนักปลูกเปื่อยด้วยครับ
เอาผัวเผลอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรบ่ดีบอดรักใครสามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอไม่เองหน่อยความเพียรปลดปล่อยแต่มันเถิดนะมาเต้นหนา ให้มันเสหาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยไม่เอาไอ้โอ้โอ้ มา ผู้นำหัวมวยขอให้รวยรวยมาเต้นหนามีแต่โอ้สวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน ใครไม่มีผัวส่งเสียง เออ ใครไม่มีผัวส่งเสียงได้แล้วบ่ได้เรียกเร็วทำเร็วอย่างแค่เจ้าหน้า ให้มาสุขใจต้องขออภัยเด้อแม่ยาอย่าให้อย่าดักนินทา ให้ขอให้สุขใจสักวันเถิดนะเพียงรักโลกมัวตลอดเวลาเพียงแต่พอมาพอละชายพอละชายเหตุกันลายละหลายหายแล้วมันมีทางแก้ก็คือศึกษายกวันจากเองจังคอยออกมากักสู่ผัวเผือนั้นมาเด้อ แม่ฮักก็ใส่แม่ฮัก เลยที่เราได้เอ่ยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็ร้อนก่อนใจจริงเนาะเฮาเป็นแม่หาน้อยบ่ปล่อยให้ซอยไว้กลางบอกก็เลยตกสนอบอกกลางไอ้ตัวเองแม่ห้างจังเขาซึ่งไม่ติดตรงสงสารตัวเองที่มาแล้วก็ต้องแก่อยากแล้วจะเป็นใจอยากเองบ่น้องบ่แรงอยากถูกของเองบอกเป็นแม่ห้างอย่างพี่มาจริงมาจังว่าแดนว่าล้างคือทำงานแม่ห้างจังคอยแต่ปล่อยใจมันเลย โอ้นะ สายมาแน่มันตะกี้ก็เสียห้างมันก็ไม่เป็นห้องอยู่มันตายบ่เดียวกันทางลอยที่ไป ได้พอลอยมาไม่จริงจังจะในโต๊ะแม่ทางพวกข้างทางแต่ว่าเคยถ้าตามถึงเอาวัดมาเคยพอเคยผ่าน อันจริงใจเพียงอยากไปเลยหรอบอกสิหนออยากอกหักอยากทำสงนัก เฮ้ยเลยฉัน